สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมพัชรตนัยนะ ไม่ใช่เนี่ย อยู่กับผมชาลินีนะ พูดผิด พอดีว่ามีสองช่องนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะผมจะมา ไข วันนี้ผมจะมาพาไปดูสิ่งลี้ลับสามความลับในโหมดฟรีสไตล์นะครับ แต่ไม่ใช่แบบซ้อมยิงนะ เป็นแบบคุยกันได้นะครับ ก็ใครอยาก พร้อมดูแล้วกดไลค์ก่อน ขอละ 10 ไลค์แล้วก็ โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย โอเคนะฮะ อันดับที่หนึ่งนะครับ ก็มันมีต้นมะพร้าวต้นหนึ่งที่ผมทราบมาว่า มันมีต้นมะพร้าวผีสิงอยู่ตรงนี้นะครับ ให้คุณเลือกมาสองอย่างนะครับ ระหว่างต้นมะพร้าวผีสิงหรือต้นมะพร้าวลึกลับ หรือว่าต้นมะพร้าวผีนะครับ ให้เลือกมาสามอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยทีหลังนะครับ นี่นะครับ คุณสังเกตไหมครับ ว่าตรงนี้จะเป็นเหมือนหน้าคนอ่ะ คุณสังเกตไหมเนี่ย คุณสังเกตไหมครับ แล้วตรงนี้มันเหมือนค้างคาวเลยอะคุณผู้ชมไหม ว่าไหม อันนี้ก็คือต้นมะพร้าวผีสิงนั่นเองนะครับ ใครที่ตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะ ไปดูอันที่สองกันเลย โอเคนะครับ มาอันดับที่สองแล้วครับ ซึ่ง ตรงนู้นคือเกาะลึกลับนะครับ เราให้คุณเลือกมาสองอย่างก็คือ ระหว่างเกาะลึกลับ กับเกาะอาถรรพ์ ไม่ใช่ไม่ผมพูดแค่ว่าเกาะลึกลับนะครับ ใครที่เลือกเกาะอะไรสักอย่างนั่นแหละ คุณเดี๋ยวผมให้เลือกนะครับ ระหว่างเกาะลึกลับกับเกาะอาถรรพ์ใครเลือกอะไรข้างนั้นนะครับ ซึ่งเกาะนั้นไม่มีใครไปได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยทีหลังนะครับ ว่าเกาะลึกลับหรือว่าเกาะอาถรรพ์ซึ่งมันไม่มีใครไปได้นะแถวนู้นนะครับ ผมลองไปให้ดู อ่ะเดี๋ยวผมจะเฉลยแล้วกันนะครับ ว่านี้เกาะ อะไรก็คือคำตอบก็คือเกาะอาถรรพ์นั่นเองนะ เพราะว่า ถ้าคุณใช้ไอ้นี้ไปอ่ะมันจะไปไม่ได้ แต่ถ้าคุณใช้ปีกนั้นไปจะไปได้ จะเลยแมปได้ แต่ที่ข้อเสียหายคือ ไปแล้วก็ตกแมปนะครับ เรียกหลายคนจึงเรียกว่าเกาะอาถรรพ์นั่นเองนะครับ ก็ใครที่ตอบผิดไม่เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดู อันสุดท้ายเลยไป โอเคนะคะ ก็มาอันดับสุดท้ายครับ ตรงนู้นนะครับ คืออะไรนะครับ เรียกว่าหออะไร หออะไร หอดูดาว ระหว่างนะครับ หอดูดาวลึกลับกับหอดูดาวผีสิง ให้เลือกมาสองอย่างนะครับ ใครที่ตอบถูกก็ ให้มีความสุขแล้วกันนะครับ ใครที่ตอบถูกหมดเลย เต็ม 100 คะแนน ใครที่ตอบได้ 20 คะแนนก็เต็ม 50 คะแนน ใครตอบได้ อะไรนะ 10 คะแนนอะ ก็ได้เต็ม 10 คะแนนเหมือนกันนะครับ ก็ คนที่ตอบได้ถูกหมดเลยให้100คะแนน แต่ถ้าตอบได้2อย่างก็ได้50คะแนน แต่ถ้าตอบได้1อย่างก็10คะแนนนะครับ ตรงนู้นก็คือมีคนบอกว่า ตรงนู้นคืออะไรก็ไม่รู้ หอดูดาวหรือ หอดูดาวนะครับ โอเคผมจะเฉลยครับ ก็คือหอ ดูดาวผีสิงนั่นเองนะครับ เพราะว่า ดูจากสภาพแล้วน่าจะไม่มีใครไปได้นะดู ใกล้ๆกับโหมดซ้อมยิงกันเลยครับ ดูนะครับ ไม่มีใครไปได้ นะครับ ขนาดมันมียูทูบเบอร์คนหนึ่งอะ ที่ไปไม่ได้แต่เกือบไปได้นะครับ โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย